ประชาชน ใช้ ถ้าเขามาแล้วเจ้าวาดไม่บริการ ไม่ให้การบริการเขาไม่ช่วยอุดหนุน ไม่ช่วยส่งเสริมเขา เขาก็จะนำไปนินทาว่าประชาชนเขาไม่ยืมเราก็ต้องให้เขา ตรวจเช็คดีๆและเวลาเขาเอามาส่งก็มาตรวจเช็คอีกรอบหนึ่ง ว่ามีสิ่งไหนชำรุดทรุดโทรมไทย แล้วก็มีของไปช่วยเขา ไปเป็นกำลังใจให้เขา เวลาคนญาติคนเฒ่าคนบริจาคพระเจ้าวาดเอาอย่างเดียวไม่บริจาค ญาติโยม จะต้องเป็นพระที่มีความบริสุทธิ์ ต้องไปเบียดเบียนเพื่อนบ้านเขา อืมสนาน ไม่มีความเพลิดเพลิน อืม ไม่มีคนช่วยงานช่วยการ ถ้าบ้านไหนไม่มีบริขารสิ่งของที่เหมือนเหมือนกันกับวัดนั่นแหละดังนั้นจะต้องหาบริขารทุกคนทุกคนเดิน
พระครูปทุมสลาภิรักษ์รองเจ้าคณะอำเภอโพชัยท่านพระครูพิมลรัตนาภรณ์เจ้าคณะตำบลขามเปี้ย พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆการทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจร่วมในเดือนตุลาคมนะครับส่วนในเรื่องของการจัดตรวจประเมินเรื่องของวัดประชาราษฎร์ที่ทางจังหวัดได้มอบหมายมาซึ่งจะลงตรวจเร็วๆนี้นะครับผมก็จำวันที่ไม่ได้น่าจะยี่สิบกว่านะครับเขาตรวจนะครับเป็นห้วงเวลานะครับเป็นห้วงเวลาเพราะว่านะครับที่จะลงในพื้นที่ในส่วนของสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเขาก็ประสานมาว่าจะนะหน่วยที่สามทีมที่สามที่จะลงมาในพื้นที่เป็นการขับเคลื่อนในหลายภารกิจร่วมกันเพราะว่า เรามีโครงการภารกิจของคณะสงฆ์เนี่ยของพระไม่ใช่ของโยมนะถ้าโยมเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล และของสงฆ์เนี่ยเป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนะครับก็จะเป็นตำบลนั้นตำบลนี้นะครับแล้วก็มีวัดประชารัฐสร้างสุขแล้วก็ภาคีเครือข่ายแล้วก็เลือกเอาหนึ่งหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งวัดนะครับหนึ่งอำเภอเนี่ยเป็นต้นแบบ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะครับไปกินข้าวไปซุ่มกันแล้วก็จะลงในส่วนกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ต้องขออนุโมทนาท่านอาจารย์พนมนะครับเจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมารามพร้อมด้วยคณะสงฆ์ท่านได้ตระเตรียมสถานที่จัดเตรียมพ่อญาติแม่โยมนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่บ้านทั้งทางด้านของอสมทางด้านของภาคีเครือข่ายพี่น้องในชุมชนของเรานะครับบางโคกรุงทุกท่านทุกคนที่ได้มา ถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ถวายการต้อนรับให้กับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับพ่อญาติแม่โยมที่ได้เดินทางมาเยี่ยมในวันนี้นะครับในนามของคณะสงฆ์โพชัยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโพชัยนะครับต้องกล่าวขอบพระคุณอย่างสูงในความเมตตาท่านหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลวงพ่อเจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปทุกท่านนะครับที่ขาดไม่ได้ก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาท่านนายอำเภอโพชัยท่านปอาวุโส พร้อมด้วยหัวหน้าป้องกันต่างๆหัวหน้าหน่วยงานราชการต่างๆนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยท่านกำนันพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายนะครับที่ได้เดินทางมาณวันนี้มา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอโพชัยทั้งหลายจงลงมาคุ้มนะครับปกป้องรักษาให้เราท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในศีลเจริญในธรรมยิ่งยิ่งยิ่งสืบไปในการตรวจการคณะสงฆ์ของตำบลขามเปี้ยณวัดสุนทรธรรมารามณวันนี้นะครับก็คงจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็ขออนุโมทนาเจริญพรทุกท่านทุกคน
มาพร้อมกันเด้อ โปชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิโปชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิโปชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ปิวะเท มิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
ตาติยัมปิธัมมังสรณัง ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตา
อามะพันเต
ปานาติปาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา อาทุอิมานิปัญจ สิกขาปทานิสัมมาทานิสัมมาทิยามิ ตาติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสัม ภัตตาหารพร้อม อะระหังมนะกะเล อะสีละทานัง นิพพานัง สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งจตุปัจจัย ไทยทาน กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
ต้นดอกไม้ ถ้าไม่มีก็ถวาย
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพเพ ติโย วิ
วัช นาสตุมาเต ภ วัตวันตรายโย สุขี ทีทานาสี เลส นิจังบุทธาปจ ยโน จั ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังวนวัตโกสุขวัตโก โห ตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิโสทิ ภาวันตุเต
หนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ก็คือ ไม่ออกข่าวเด้อ
กินอะไรกินอะไรเดี๋ยวกินอะไร